ที่นี่ด้วย มีลูกสาวด้วย พูดเงี้ยหมายความว่าไง อ่า เออออยู่คนเดียว ดูทุกวัน ไม่ทองคำไม่ใช่แม่ แม่พูดงี้เลิกคบเลยนะ ฮะ ดูตั้งแต่ไหนนะ ดูตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่ดำๆอ่ะ ไม่ตอนนั้นเขายังเขายังไม่ได้เปิดไฟสาดเข้ามามันเลยดำ ใช่ ขอให้ได้เจอตัวจริงวันเนี้ยโอ้โหมันเก็บไว้ในใจนานใช่ไหมเลยคุยยาวเลยเนี่ย หอมหอมไม่ได้แม่ห่วง อ๋อไม่ได้ หอมไม่ได้หรอกเขาบอกผัวเขาหึงเขาพูดเมื่อกี้ เขาพูดเมื่อกี้ โอ้โห ขอบคุณครับ รุ่นนี้หึงนะ รุ่นนี้หึง ขอบคุณครับ อะไรนะ ประกาศตามหาขนแดนเซอร์ใครใครทำร่วงครับ ฝากไปด้วย นะฮะ ขอบคุณครับ ดีใจค่ะได้เจอ แดนเซอร์เหรอ ชอบแดนเซอร์ผู้ชายใช่ไหม อย่าบอกกันนะว่าเราเป็นญาติกันอย่าบอกคนอื่นเขา ห้ามพูดอย่างนี้ ขอบคุณครับเอามาต่อเลยครับใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ มาทีหลังก็รักนะโอเคโอเคไม่โอเคฮะ จะชวนมาอยู่ที่นี่ด้วย มีลูกสาวด้วย พูดเงี้ยหมายความว่าไง อ่า เออออยู่คนเดียว ดูทุกวัน ไม่ทองคำไม่ใช่แม่ แม่พูดงี้เลิกคบเลยนะ ฮะ ดูตั้งแต่ไหนนะ ดูตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่ดำๆอ่ะ ไม่ตอนนั้นเขายังเขายังไม่ได้เปิดไฟสาดเข้ามามันเลยดำ ใช่ ขอให้ได้เจอตัวจริงวันเนี้ยโอ้โหมันเก็บไว้ในใจนานใช่ไหมเลยคุยยาวเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะคะ คุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ ลูกชายน่ารักมากๆเลยพูดหยอกล้อกับแม่ๆนะคะ โอ้ยนะคะ ชื่นใจนะคะแม่แม่จ๋านะคะ นี่แหละจะไม่ให้แม่แม่รักได้ยังไงนะคะ เจ้าหนูของเรา <coughs> หนูอั้นของเราน่ารักจริงๆค่ะแม่แม่เป็นธรรมชาตินะคะ นี่แหละชวนให้หลงไหลนะคะ วันไหนไม่ได้ดูหนูอั้นแล้วนะคะ นอนไม่หลับนะคะ <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะ ความน่ารักเป็นกันเองนะคะ น่ารักมากๆนะคะ <laughs> คุยหยอกล้อสนุกสนานนี่แหละคุณ กาดบัณฑิตของเรานะคะ น่ารักนะคะ ดูไปก็ยิ้มไป <laughs> น่ารักที่สุดนะคะ คุณหมอของเรานะคะทำไมอาย่าถึงใช้คำว่าคุณหมอนะคะ มีแม่บอกว่านี่แหละนะคะ เราสวนะคะ มีอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอมาดูนะคะ ลูกแล้วมีความสุขนะคะ ดูลูกชายของเราแล้วมีความสุขทำให้หายโรคหายภัยนะคะ เลยมีที่มาของคุณหมอกาดนะคะ คุณหมอเจ้าหนูของเรานะคะ ซื่อๆใสๆตรงๆนะคะ น่ารักนะคะ หยอกแม่ๆนะคะ <laughs> บอกว่าอย่างนี้เลิกคบวันนั้นน่าจะชมว่าไม่หล่อใช่ไหม <laughs> ไฟดับวันนั้นเขาหล่อนะคะแม่ๆหยอกๆกันนั่นแหละแม่ๆหยอกเล่นกันนะคะ <laughs> เฮ้ยนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ หัวเราะกับหนูนะคะทำให้เราได้มีความสุขนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ <laughs> น่ารักความน่ารักของลูกนะคะ แม่แม่เอ้ยนะคะ มากๆขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะ บ้านฮักของลูกชาย
เออออยู่คนเดียว ดูทุกวัน ไม่ทองคำไม่ใช่แม่ แม่พูดงี้เลิกคบเลยนะ ฮะ ดูตั้งแต่ไหนนะ ดูตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่ดำๆอ่ะ ไม่ตอนนั้นเขายังเขายังไม่ได้เปิดไฟสาดเข้ามามันเลยดำ ใช่ ขอได้เจอตัวจริงวันเนี้ยโอ้โหมันเก็บไว้ในใจนานใช่ไหมเลยคุยยาวเลยเนี่ย ไม่หอมหอมไม่ได้แม่ห่วงอ๋อไม่ได้หอมไม่ได้หรอกเขาบอกผัวเขาหึงเขาพูดเมื่อกี้ เขาพูดเมื่อกี้ โอ้โห ขอบคุณครับ รุ่นนี้หึงนะรุ่นนี้หึงขอบคุณครับ อะไรนะ ประกาศตามหาขนแดนเซอร์ใครใครทำร่วงครับฝากไปด้วย นะฮะ ขอบคุณครับ ดีใจค่ะได้เจอ แดนเซอร์เหรอชอบแดนเซอร์ผู้ชายใช่ไหม อย่าบอกกันนะว่าเราเป็นญาติกันอย่าบอกคนอื่นเขา ห้ามพูดอย่างนี้ขอบคุณครับเอามาต่อเลยฮะใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ โอเคไม่โอเคฮะ จะชวนมาอยู่ที่นี่ด้วย มีลูกสาวด้วยพูดงี้หมายความว่าไง อ่า เออออยู่คนเดียว ดูทุกวัน ไม่ทองคำไม่ใช่แม่ แม่พูดงี้เลิกคบเลยนะ ฮะ
หยอกแม่จนแม่สะดุ้งเลยนะ
ดูตั้งแต่ไหนนะ ดูตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่ดำๆอ่ะ ไม่ตอนนั้นเขายังเขายังไม่ได้เปิดไฟสาดเข้ามามันเลยดำ
อืม <laughs>
ใช่ ขอได้เจอตัวจริงวันเนี้ยโอ้โหมันเก็บไว้ในใจนานใช่ไหมเลยคุยยาวเลยเนี่ย หอมหอมไม่ได้แม่ห่วงอ๋อไม่ได้หอมไม่ได้หรอกเขาบอกผัวเขาหึงเขาพูดเมื่อกี้ เขาพูดเมื่อกี้ โอ้โห
คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอาความน่ารักของลูกมาฝากนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับ รุ่นนี้หึงนะรุ่นนี้หึง